มาถึง episode สี่ ของซีรีส์ เอ่อ ไหลไปกับกระแสน้ำลงทุนตามแนวโน้มด้วยกราฟเทคนิค episode เนี้ยมันค่อนข้างเรียบง่ายแต่ว่าสำคัญมากๆนะก็คือวิเคราะห์ volume เบื้องต้นเพื่อ confirm trend เห็นไหม หลังจากที่เราอ่าน structure มาแล้วเนี่ย แนวรับแนวต้านแท่งเทียน คำถามต่อไปคือ สิ่งที่เราเห็นน่ะมันมีความหวังความมั่นใจ ว่ามีรายใหญ่เข้ามาจริงๆไหมแล้วว่าไอ้คำตอบทุกอย่างเนี่ย volume เนี่ยมันบอกได้เพราะ volume หรือว่ากราฟเนี่ยมันไม่โกหกมันโกหกไม่ได้นะเพราะว่ามันสะท้อนทุกอย่างของตลาดสะท้อนอารมณ์สะท้อนความเชื่อมั่นสะท้อนต่างๆถูกไหมที่ผมบอกไปเมื่อ episode ที่หนึ่งแต่ว่า volume เนี่ยมันไม่ได้บอกสัญญาณซื้อขายนะเหมือนเดิมนะมันไม่ใช่ไว้บอกสัญญาณซื้อขาย volume มันมีหน้าที่บอกว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นน่ะไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกราฟเนี่ยมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนมันมีความมั่นใจความอะไรต่างๆอยู่ในนั้นมากน้อยแค่ไหนเห็นไหมก่อนจะเข้าบทเรียนนะเราทบทวนความจำกันก่อน Dow Theory นะ ข้อแรกคือราคาที่เกิดขึ้นสะท้อนทุกอย่างที่บอกไปในสองคือราคาหุ้นแบ่งเป็นสามแนวโน้มข้อสามคือ bullish และ bearish ข้อสี่คือราคาจะเคลื่อนไหวตามแนวโน้มเสมอจนกว่ามันจะเปลี่ยน อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนั้นจนกว่ามันจะเปลี่ยนนะ หุ้นอุตสาหกรรมเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันคือการ confirm แนวโน้มอ่ะไอ้พวกนี้เราเรียนกันหมดแล้วถูกไหมใน episode ที่หนึ่ง แต่เรื่องนี้นะเรื่องนี้ volume ยืนยันแนวโน้มเราจะมาขยายความเพิ่มนะใน episode นี้ตามทฤษฎีเนี่ยแนวโน้มที่แท้จริงอ่ะมันต้องมี volume ประกอบถูกไหม ถ้าราคามันขึ้นอ่ะแต่ว่า volume มันไม่มาเนี่ยคุณชาลส์เฮนรี่ดาวเนี่ยเขาก็มองว่า ไอ้เทรนเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะมันอาจจะขึ้นด้วยปัจจัยชั่วคราว ขึ้นด้วยข่าวดีระยะสั้นอะไรต่างๆนะมันไม่ได้ขึ้นด้วยความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจจริงๆหรือว่า อุตสาหกรรมจริงๆอันนี้คือที่คุณชาลส์นิยามไว้เห็นไหมโอเคมาดู checklist ในการดู volume เบื้องต้นแบบง่ายๆเลย นะมีแค่สองข้อนะ ข้อแรกเนี่ยเราจะแบ่ง volume เป็นสามโซน ซึ่ง volume เนี่ยเราจะใช้ดู เราจะใช้ดูมันตอนหุ้นมัน breakout เราใช้ดู volume ประกอบซึ่ง checklist ข้อแรกเนี่ยพอแบ่งเป็นสามโซนใช่ไหม volume ตอน breakout เนี่ยมันควรอยู่ในโซนสองและสาม อันที่สองเนี่ยคือ volume buy อะแรง volume ที่ซื้อควรมากกว่า volume sell อันนี้คือที่เราจะดูเบื้องต้น อันนี้คือตัวอย่างนะหุ้น Palantir วันที่มัน breakout เนี่ยทะลุแนวต้าน breakout คือการทะลุแนวต้านหรือทะลุแนวรับนะเราจะเรียกว่า breakout อันเนี้ยราคามันทะลุแนวต้านแต่พอราคาทะลุเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันขึ้นจริงขึ้นหลอกแต่พอมาดู volume เนี่ยพอเราตีเป็นสามโซนเดี๋ยวผมจะไปสอนตีนะ เราฟังเป็น concept ไปก่อน เราตีเป็นสามโซนแล้วเนี่ยเห็นไหมว่า checklist ข้อแรกคืออะไร volume ต้องอยู่ในโซนสองถึงสาม หุ้น breakout มี volume อยู่ในโซนสองนะและ แรงซื้อมากกว่าแรงขายอ่าเข้าครบ checklist แสดงว่ามีแนวโน้มที่มันจะขึ้นจริง มันขึ้นด้วยความแข็งแกร่งของบริษัทจริงๆขึ้นด้วย story ที่แข็งแกร่งจริงแล้วก็ขึ้นด้วย เป็นมีโอกาสจะเป็นเทรนที่แข็งแกร่งนะ สุดท้ายราคาก็ขึ้นไปนะราคาปรับตัวขึ้นไปเด้งหนึ่งนะในช่วงเวลาแค่ประมาณไม่กี่เดือนสามเดือนขึ้นไปหนึ่งเด้ง นั้นเราก็อาจจะ follow buy ตรงนี้ได้เมื่อหุ้น break out เวลาเราดู volume อ่ามาดูตัวอย่างที่สองอันนี้ผมจะไม่บอกนะว่ามันจะขึ้นลง วันนี้วันนี้ หุ้นเนี่ยได้มีการ breakout เห็นไหมนะครับปิด สูงกว่าแนวต้านเราเริ่ม breakout แล้วเบรกแนวต้านไปแล้วแต่คุณดู volume นะ volume อันนี้คือโซนสามโซนสองโซนหนึ่ง volume เนี่ยอยู่ในโซนที่หนึ่งอยู่เลย แสดงว่าไอ้ที่ breakout เนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงนะอาจจะไม่มีความเห็นพ้องต้องกัน ไม่มีความเห็นไปในทิศในทิศทางเดียวกันนะสุดท้ายคุณว่าราคาจะขึ้นหรือลง นี่ลองเดาเล่นๆ การ breakout แบบไม่มี volume support สุดท้ายราคามันก็ขึ้นไปแล้วมันก็ลงต่อ แต่พอมัน breakout เนี่ยอย่างที่บอกในตลาดหุ้นมันก็มีทั้งเทรดเดอร์มีทั้งนักลงทุนมีทั้งรายใหญ่รายย่อย การ breakout หลอกเนี่ย มันก็จะล่อให้เทรดเดอร์เนี่ยนะเข้าไปซื้อ follow ตามนะเพื่ออะไรเพื่อพอมีแรงซื้อเยอะ มันก็จะเป็นสภาพคล่องให้กับรายใหญ่ในการขายของสุดท้าย หรือว่าเขาเรียกว่า liquidity สุดท้ายพอรายใหญ่ขายของเสร็จก็ปรับตัวลงมา เพราะการขึ้นเนี่ย volume ไม่มาด้วย แสดงว่าเป็นการแค่เคลียร์ของ เคลียร์รายย่อยเคลียร์เทรดเดอร์เฉยๆโอเคตัวอย่างก็มีประมาณนี้ เรื่องของ volume มีประมาณนี้ น้อยแต่ว่าสำคัญมากเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างจริงแล้วก็วิธีการ ตีโซนของ volume นะอ่าแล้วปิดกันปิด อย่างแรกเข้าที่ Trading View นะแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า Indicator ผมจะใช้ Indicator ชื่อว่า buy แล้วก็ sell เขียนว่า buy แล้วก็ slash sell แล้วก็ volume อันนี้ ของ ลาอูคิเนี่ย buy sell volume bar คลิกเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้ข้างล่างนี้ วิธีการตีโซน อย่างแรกเรา ดูอ่ะ time frame day แล้วกัน เราดูภาพใหญ่ๆ ภาพกว้างๆของมันเลย เรา scroll ไอ้ลูกกลิ้งเมาส์เนี่ย ให้มันเป็นภาพกว้างที่สุด แล้วเราก็มาดูตรง volume เลย เราเริ่มตีจากโซนสามก่อนเนี่ยเราก็จะดูเลยว่าเฮ้ยไอ้ที่ volume มันโซนสามคือจุดที่ volume เนี่ยมันมาชน บ่อยๆ นี่ประมาณนี้ โซนสองเหมือนกันนะ จุดที่ volume มันมาสัมผัสบ่อยๆ ใช้สายตาเอาเราไม่เอาเป๊ะนะเราจะเอาเป็นโซน โซนหนึ่งเนี่ยเราดูเลยระยะห่าง ระหว่าง โซนสองกับเส้นเส้นโซนสองกับโซนสามมาห่างกันเท่าไหร่นะเราก็ตีไปเลย อันเนี้ยห้าสิบห้าห้าสิบห้า million นะ อันนี้เก้าสิบสี่ห่างกันสี่สิบ ฉะนั้นโซนสองโซนหนึ่งก็ต้องห่างกันสี่สิบแล้วก็ตีที่สิบห้า อันนี้อ่ะเราก็ได้เป็นสามโซน นี่คือวิธีการตีง่ายเวลาหุ้น breakout เนี่ยโซนที่เราต้องการเนี่ยมันคือ เวลาหุ้น breakout นะ อันนี้คือโซนสามโซนสองโซนหนึ่ง ถ้ามัน breakout แล้ว volume อยู่ในโซนสองกับโซนสามอันนี้โอเค แต่ถ้า breakout แต่ว่า volume อยู่ในโซนหนึ่งอะเราไม่เอาโอเคไหมเราจะเฉพาะโซนสองและโซนสามเท่านั้น ซึ่งอย่างอย่าง Google ก็เข้าเกณฑ์เห็นไหม วันที่มัน breakout นี่ volume ตอนเบรกขึ้นไปก็คือ volume อยู่ในโซนสองถึงสามอันนี้ถือว่าโอเค สุดท้ายมันก็ขึ้นต่อ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการตีโซน volume